ดีค่ะไพ่เล่าเรื่องมาแล้วนะทุกคนหลังปีใหม่สวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะคะ มีใครได้เดินทางไปไหนกันบ้างนะ จริงๆแม่หมออยู่บ้านแต่ว่าการเดินทางอยู่บ้านจริงแต่ว่าเป็นการเดินทางไปทำบุญอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็กลับมาอาศัยอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมนะเพราะว่าจริงๆเป็นคนที่ไม่ได้ชอบเดินทางในช่วงเทศกาลค่ะกลัวในเรื่องของอุบัติเหตุเพราะแม่หมอเคยละขับมาดีๆคนอื่นใช่ว่าจะดีซะที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตัดปัญหาว่า แม่หมอไม่เดินทางในช่วง เทศกาลมากนักอะไรเงี้ยเต็มที่ก็คือไปทำบุญมานะคะอย่างวันนี้แม่หมอก็ไปทำบุญศาลหลักเมืองมาอนุโมทนาร่วมกันนะมาตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงเรื่องราวที่คุณอยากรู้ แล้วก็อยากทราบดีๆเลยนะคะแม่หมอขอให้ออกมาใช่แล้วออกมาตรงนะ เดี๋ยวเราไปกันเร็วนิดนึงเพราะว่ากลัวว่าระหว่างอัดคลิปจะมีอะไรเข้ามาแทรกเช่นมีออเดอร์เข้ามาแทรกไหมอะไรไหมในลักษณะอย่างนั้นแล้วคลิปจะสะดุด คือความหมายคืออัดต่อไม่ได้ต้องอัดหลายรอบนั่นเองนะค่ะมาดูกันว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามเลยนะแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกันไปนานๆนะคะ ใครที่คุณกำลังนึกถึงอยู่เวลานี้แม่หมอมองว่าเนี่ยมันก้าวเข้าสู่ปีใหม่ละคนคนนี้เขากำลังคิดอยากจะเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่างนะกับชีวิตของเขาเขาอาจจะอยู่ในช่วงระหว่างการเดินทางท่องเที่ยวการเดินทางกลับต่างจังหวัดหรือการเดินทางไปต่างประเทศเพื่อชาร์จแบตชาร์จพลังให้กับชีวิตของเขาเองนะแล้วก็เป็นการที่เดินทางที่เหมือนกับว่าจะมีจุดเปลี่ยนด้วยนั่นคือเขากำลังจะทำอะไรใหม่ๆในฟากชีวิตของเขานั่นเองนะคะที่ผ่านมามันเป็นทิศทางที่เหมือนกับว่าคนคนนี้ มีอุปสรรคที่ค่อนข้างเยอะและตัวของเขาเองก็ไม่ได้เป็นคนตรงไปตรงมานะเป็นคนที่ค่อนข้างจอมวางแผนเจ้าทิกกี้อะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเขาอาจจะเคยทำอะไรลับหลังคุณก็ได้นะคนคนนี้ อาจจะเป็นคนที่พลังงานที่ไม่ได้ตรงไปตรงมาสักเท่าไหร่นักเป็นคนที่แอบทำอะไรลับหลังและเป็นคนที่เหมือนกับว่า แสวงหาไปเรื่อยนึกออกป่ะเพราะฉะนั้นน่ะเขาน่าจะเจอทิศทางอะไรใหม่ๆในชีวิตของเขาแล้วเขาก็กำลังคิดว่าเขากำลังจะเริ่มต้นในปีใหม่นี่แหละนะอาจจะเป็นงานใหม่ความสัมพันธ์ใหม่อะไรก็ได้ที่อยู่ใหม่ยังได้เลยนะเพราะฉะนั้นน่ะ แม่หมอมองว่าตอนนี้เขากำลังมีช่องทางอะไรบางอย่างเข้ามาในชีวิตของเขา ในทุกๆด้าน อาจจะเป็นเรื่องของการงานการเดินทางการใช้ชีวิตนะส่วนคุณก็ใช่ย่อยที่ไหนคุณเป็นเดอะซันแม่หมอมองว่าตัวคุณเองอ่ะมีความสุขมากๆเลยนะคุณอาจจะเหมือนกับปีที่ผ่านมามันอาจจะหนักหน่วงสำหรับคุณแต่ตอนนี้ไพ่เดอะซันมันขึ้นฝั่งคุณแม่หมอก็มองว่า พลังงานของเพื่อนๆในมันจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่มีความสุขมากขึ้นอะไรที่เคยหนักหน่วงก็เหมือนกับว่าจะได้ปลดปล่อยลงไปในลักษณะอย่างนั้นนะคะที่ผ่านมาคุณหนักจริงๆแฮงแมนลงนะที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปีที่หนักเหนื่อยสำหรับคุณมากถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ก็เรียกได้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าเอาออกจากหัวไม่ได้แล้วหนักหน่วงมากกับคนคนนี้แต่ตอนนี้แม่หมอมองว่า พอเริ่มต้นก้าวเข้าสู่ปีใหม่มามันเป็นทิศทางว่าคุณชิลแล้วคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วนั่นเองนะคะคนคนนี้ชีวิตแม่หมอมองว่าเขากำลังมีอะไรเริ่มต้นใหม่จริงๆด้วยแหละไพ่สนับสนุนมันเยอะในฝั่งของเขาและค่อนข้างที่จะมีความสุขด้วยกับการที่ เขาจะเริ่มต้นใหม่ไม่ได้เป็นทิศทางของคนที่กลัวไม่ได้เป็นการที่ไม่ได้เป็นทิศทางของคนที่กลัวการเริ่มต้นชีวิตใหม่นั่นเองนะ ในฝั่งของคุณคุณมองว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยช่วยเหลือเขามาเยอะในเรื่องของการเงินการทองการ support และอีกความหมายหนึ่งก็คือถ้าไม่ได้กล่าวถึงเขาก็เป็นกล่าวทิศทางที่ว่าที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่ทำบุญค่อนข้างมากกับคนที่อาจจะด้อยโอกาสกว่าอะไรแบบนี้ทำบุญกับมูลนิธิทำบุญกับองค์กรก็ได้จริงๆคุณเป็นคนจิตใจดีนะคุณไม่ค่อยคือคุณช่วยเหลือเขาแต่คุณก็ช่วยเหลือคนอื่นด้วยคุณไม่ได้เอาเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นมาเป็นประเด็นหรือว่ามาเป็นตัวตั้งแง่ในชีวิตของคุณแล้วกันเพราะฉะนั้นมันเป็นทิศทางว่าถ้าที่ผ่านมาคุณรู้สึกแซดว่าโหคุณทุ่มเทกับความสัมพันธ์นี้ไปมากเลยแต่ทำไมเขาถึงได้หักหลังคุณแบบนี้ถ้าเกิดคุณรู้สึกแบบนั้นตอนนี้ปีนี้มันเป็นทิศทางว่าถ้าคุณยังอยู่ในความสัมพันธ์แบบนั้นปีนี้คุณจะเบาบางมากขึ้นคุณจะเอาเขาออกจากหัวได้มากขึ้นอะไรแบบนี้นะคะเพราะจริงๆตัวของคุณเองก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของการงานจริงๆคุณไม่ได้มีอะไรต้องง้อเขาด้วยและจริงๆอ่ะพื้นฐานชีวิตของคุณอ่ะคุณเป็นคนที่หนักแน่นแล้วคุณเป็นคนที่มีพื้นฐานมีสถานะทางสังคมที่ดีกว่าเขาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วแต่ของเขามันยังเป็นการเริ่มต้นอยู่เห็นปะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตไปวันๆแต่ว่าในการใช้ชีวิตไปวันๆน่ะมันเป็นทิศทางของคนที่พร้อมรับกับอุปสรรคทุกอย่างเสมอที่เข้ามาในชีวิตของเขาในลักษณะอย่างนั้นนะคะ แต่เพื่อนๆแม่หมอมองว่าภายใต้การเริ่มต้นใหม่ๆของเขามันอาจจะมีนะบางช่วงเวลาที่คนคนนี้อาจจะนึกถึงคุณบ้างแม่หมอเห็นถึงทิศทางของการที่เขาอยากกลับมาคุยกับคุณอยู่นะถ้าตอนนี้พวกคุณไม่ได้คุยกันอ่ะเขายื่นเหรียญก็ถือเหรียญไว้อยู่ในมือม้ายังไม่ได้ควบวิ่งแต่ม้าหันหน้ามาทางฝั่งคุณแม่หมอก็มองว่าทิศทางของคนที่คำนึงถึงคนที่ระลึกถึงคนเก่าๆในอดีตเพราะที่ผ่านมาตัวของเขาเองอ่ะ อาจจะคบคุณเป็นทางเลือกนะสามไม้เท้าเกิดขึ้นเขาอาจจะเอาคุณเป็นความสัมพันธ์ทางเลือกแล้วมันไม่ได้ไปต่อกันอะไรแบบนี้แล้วความสัมพันธ์นี้คุณช่วยเหลือเขามาเยอะซะด้วยแล้วแม่หมอก็มองว่าคุณก็หลุดพ้นแล้วคือมันอาจจะเป็นคอมมิชเมนต์หรือสัญญากับตัวคุณเองว่าถ้าก้าวข้ามสู่ปีใหม่มาคนคนนี้ไม่โอเคกับคุณคุณอาจจะเริ่มต้นกับตัวเองอะไรต่างๆอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขสักทีประมาณอย่างนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้คนคนนี้ชีวิตของเขาอยู่ระหว่างมีอะไรบางอย่างจะเริ่มต้นใหม่ในฝ้าของเขาแล้วเขาก็คิดถึงคุณมากเขาอยากกลับมาหาคุณแต่ว่ามันเป็นความพลาดของเขาเองเพราะว่าเดิมนั้นคนคนนี้เอาคุณเป็นความ เป็นสัมพันธ์เขาเรียกว่าอะไรเป็นความสัมพันธ์ทางเลือกเพราะมันเป็นทางเลือกแต่ว่าเขาไม่ได้เลือกคุณเขาหันหลังให้คุณในตอนนั้นนะคะแต่ตอนนี้ตัวคุณคุณเริ่มต้นกับตัวเองได้แล้วคุณมีความสุขอยู่ในพื้นที่ของคุณมากเลยคุณอาจจะไปท่องเที่ยวก็ได้ในช่วงปีใหม่นี้ที่ผ่านมานะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่ Oracle หน่อยว่าไพ่ Oracle จะเล่าเรื่องราวว่ายังไงนะคะ นี่ที่ผ่านมาตัวของเขาเองปีที่ผ่านมาอะไรก็หนักหน่วงในฟากของเขาพอสมควรนะเขาอาจจะหนักหน่วงจริงๆตั้งแต่ตอนที่รู้จักกับคุณแล้วล่ะเพราะมันมีทิศทางของการที่คุณเคยเกื้อหนุนเขามาก่อนแล้วเขาก็เอาคุณเป็นความสัมพันธ์ทางเลือกอีกนี่คือสิ่งที่คนคนนี้ตอบแทนคุณมาในอดีตพอหลุดออกจากความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันตัวคุณเองคุณก็สังกตายใช่ย่อยมันเจ็บปวดนะเพราะว่าคุณทุ่มเทไปด้วยความรักแต่สิ่งที่คุณได้มามันคืองูเห่าอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นตัวของเขาเองเขาหลุดออกจากความสัมพันธ์ของคุณไปเขาก็ไม่มีใครเขาก็ไม่เหลือใครเหมือนกันและเป็นทิศทางของคนที่ชีวิตอ่ะก็จะต้องดิ้นรนตามลำพังเหมือนกันเพราะคนที่เขาไปเลือกนั้นอาจจะไม่ได้เป็นคนที่สามารถ support เขาได้ประมาณนี้นะคะ <coughs> จริงด้วยเห็นไหมคนที่เขาเลือกมันเหมือนกับนกตัวเนี้ยที่มันเกาะคอนอยู่แล้วเขากำลังหาบอยู่เห็นปะมันเป็นทิศทางของการที่เขามีใครสักคนในความสัมพันธ์จริงๆที่ตอนนั้นเขาไม่ได้เลือกคุณน่ะแต่เขาไปเลือกคนอื่นและไอ้คนอื่นคนนั้นมันสุดท้ายกลายเป็นว่าก็ไม่สามารถแบ่งเบาอะไรเขาได้เลยทำให้เขาหนักชีวิตมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำบางคนอาจจะหาปัญหาหนี้สินมาหรือว่าเขาอาจจะไป commitment กันแล้วสุดท้ายก็ ดีดออกจากชีวิตกันไม่ได้นึกออกป่ะแล้วมันกลายเป็นว่าดีดออกมาได้แล้วยังต้องไปดูแล take care เลี้ยงดูอีกในขณะที่เขาอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณคุณดูแลเขาคุณ support เขาแต่คนคนนี้ไปเลือกคนอื่นและไอ้คนอื่นที่เขาเลือกนั้นกลายเป็นตัวถ่วงชีวิตของเขาก็เป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นคำว่าไม่ได้ดังใจไงอย่างที่เขาไปเลือกจะกลับมาหาคุณก็ไม่ได้นะแต่ตอนนี้แม่หมอมองว่าเขาน่าจะหลุดจากความสัมพันธ์นั้นแล้วตอนนี้คนคนนี้กลับรู้สึกว่าอยากมีภาพจำที่ดีอีกครั้งหนึ่งกับคุณนะ อยากกลับมาเจอกันเหมือนพร้อมหน้าพร้อมตาบางทีอาจจะคิดเหมือนกับว่าอยากจะกลับมาเนี่ยอยากจะกลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณด้วยซ้ำปรับความเข้าใจการเริ่มต้นกันใหม่ด้วยซ้ำบางคนอาจจะเคยอยู่ด้วยกันแล้วก็เป็นทิศทางคิดถึงความสัมพันธ์ที่มันเคยมีมาในอดีตที่มันสมบูรณ์พร้อมแบบนี้ค่ะแต่ตอนนี้มันไม่มีเพราะตัวของคุณเองคุณก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณไปเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เขากลับตระหนักรู้ว่าคุณเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเขาละที่ผ่านมาทั้งช่วยเหลือทั้ง support ทั้งไม่เคยซ้ำเติมเขาแต่ตัวของเขาเองมากกว่าที่ตอนนั้นน่ะอาจจะ ด้วยความเผลอไผล่เนาะก็เหมือนกับว่าไปเลือกความสัมพันธ์ทางเลือกเข้ามาแล้วก็ ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาพังคือมันเป็นทิศทางว่าเขาดึงคุณมาเป็นความสัมพันธ์ทางเลือกหรือไม่งั้นเขาเองก็อาจจะหวนกลับไปหาคนเก่าของเขาแล้วก็ทิ้งคุณไว้ในลักษณะอย่างนั้นตอนนี้ตัวเขามันทำอะไรไม่ได้เลยทำอะไรก็ไม่ได้ดังใจสักอย่างเพราะมันติดความสัมพันธ์ที่มันยังอยู่ในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะคะชีวิตของเขามันถึงได้ไม่ก้าวหน้าถ้าที่ผ่านมาเขาไม่เคยมีความยุติธรรมอะไรให้คุณไพ่ตาชั่งแห่งความยุติธรรมมันขึ้นมาเพราะฉะนั้นเขาบอกว่า ทางที่เป็นไปได้คือเนี่ยพอเริ่มต้นปีใหม่เขาก็รู้สึกเขาอยากเริ่มต้นกับคุณนะถ้าที่ผ่านมาเขาไม่เคยให้ความยุติธรรมกับคุณเลยทั้งนั้นที่คุณก็ดีกับเขาเขามีความรู้สึกว่าครั้งนี้แหละเขาอยากกลับมามอบความยุติธรรมเหล่านั้นให้คุณอีกครั้งอยู่ที่ว่าคุณน่ะอยากจะเริ่มต้นใหม่กับเขาหรือเปล่าที่ผ่านมามันเหมือนกับสิ้นสุดนะความสัมพันธ์คุณกับเขามันจบกันจริงๆแต่ตอนนี้คนคนนี้กลับรู้สึกว่าอยากเริ่มต้นใหม่กับเพื่อนๆอีกครั้งนั่นเองนะเพื่อนจะกระเดือกเขาลงไหมเนี่ย ไหนดูซิ ตอนนี้กลับรู้สึกว่าคิดถึงคุณมาก อยากกลับมาหาคุณมาก รู้สึกเหมือนเริ่มคลั่งรักไอ้เต้าอ่ะ คิดถึงเต้าไมโครเวฟคนเก่าของเขาอะไรประมาณนี้ แต่เพื่อนอาจจะบอกพอเหอะ ฉันสะอิดสะเอียนเต็มทีแล้วก็ได้เหมือนกันนะ มันเป็นพลังงานคนเห็นแก่ตัว คบเผื่อเลือกอ่ะเพื่อน ใครเคยเจอใครเป็นเจ้าของ คลิปนี้เนี่ย ตอนนี้มันเป็นทิศทางว่า Devil มันเหมือน Devil เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ คือในหัวของเขามันมีแต่ภาพความทรงจำที่ดีกับคุณ คนคนหนึ่งที่เคยใจดีกับเขา เคย support เขา เคยช่วยเหลือเขา แต่ตอนนี้คนคนนั้นมันไม่อยู่ไง แล้วคนที่อยู่ในชีวิตของเขามันเป็นทิศทางที่หนักที่หน่วง เพราะฉะนั้นตอนนี้คนคนนี้เหมือนกับว่าอยากจะกลับมาเริ่มต้นกับคุณมาก และเป็นทิศทางว่าไม่สามารถที่จะละคุณออก จากชีวิตไปได้แล้ว เพราะที่ผ่านมาพอมันห่างออกจากกันไปเขาถึงได้เห็น เพราะห่างจึงได้เห็นความดีของกันและกันในวันที่เขาไม่มีคุณอยู่ข้างตัวประมาณนี้นะ ตอนนี้มันเป็นทิศทางว่าชีวิตของเขาอะ เป็นคนที่เลือกหันหลังจากคุณไปเอง ฉะนั้นการที่เขาจะกลับมาหาคุณ คือเขาต้องเดินหน้าในความสัมพันธ์ของคุณเองเท่านั้นเลย แต่คุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านั่นอีกเรื่องนึงนะสิ ไม่รู้ว่าเป็นแรนดอมของใครนะ เดี๋ยวมาดูไพ่ของครูบาอาจารย์ไพ่พรหมญาณของแม่หมอ บอกอีกทีว่าควรจะจัดการยังไงกับความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ คนที่ เคยผิดพลาดพลั้งเผลอไปเนี่ยนะ คุณยังมีแรงดึงดูดสำหรับเขาอยู่เลยอะนะ คือมันเป็นเหมือนกับว่าคุณอยู่เฉยๆ คุณไม่ต้องทำอะไรหรอก คนคนนี้ถ้าเขาเลือกที่จะ ก้าวเดินออกไปจากชีวิตของคุณ มันก็จะหวนกลับมาในชีวิตของคุณด้วยตัวของมันเองนั่นแหละ เหมือนที่ไพ่ออราเคิลแม่หมอบอกนั่นแหละนะ ไปไหนจากคุณไม่ได้หรอก เพราะว่าตอนที่เขามีคุณอยู่ในชีวิตอะชีวิตของคุณ การที่เขามีคุณเนี่ยมันเป็นชีวิตที่อู้ฟู่ มันเป็นชีวิตที่คือคุณสอนให้เขาใช้ชีวิตด้วย เขาอาจจะเป็นคนที่ใช้เงินเก่งมือเติบ ชักหน้าไม่ถึงหลัง แต่คุณเน่ะเป็นทิศทางของคนที่เคยเกื้อหนุนเขาเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นในการที่มีคุณ คุณอาจจะเป็นคนไปสอนการใช้ชีวิตของเขา สอนการมัธยัสถ์สอนการลงทุนอะไรก็ได้ และทำให้เหมือนกับว่าการที่มันมีคุณอยู่ในชีวิตอ่ะ คือชีวิตของเขามันมีความสมบูรณ์มากกว่ามีอีกคนอยู่ในชีวิตที่เขาเคยไปพลั้งเผลอเลือกในลักษณะอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นยังไงเดี๋ยวคนคนนี้มันก็หวนกลับมาที่ชีวิตของเพื่อนๆเองอยู่ดีนะ เพราะเขาไม่เคยลืมความสัมพันธ์กับคุณได้เลย มันเป็นทิศทางว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะผิดอาจจะพลาด แต่ตอนนี้เขาอยากเริ่มต้นกับคุณ เขาอยากจะรักกับคุณอีกครั้งหนึ่งอยากจะอยู่กับคุณแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ทีนี้เพื่อนๆใช้โอกาสเขาหรือเปล่า ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยว่า จะยอมให้โอกาสเขาไหม จะฟังเหตุผลเขาไหม ในการที่ถ้าคนคนนี้ walk in ที่จะกลับมากล้าพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ ก็ถ้าตรงกับใครก็น้อมรับกลับไปนะคะ ไม่ตรงไม่สบายใจวางตรงนี้ ดูเป็นความบันเทิงนะสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ มีไถ่ถามมาด้วยว่าแม่หมอ วันนี้มีไพ่เล่าเรื่องไหมแม่หมอก็ตอบยากเหมือนกันนะเพราะว่าถึงแม่หมออยู่บ้านแต่ว่าอ่ะวันหนึ่งแม่หมอเดินทางไปบางแสน อีกวันหนึ่งแม่หมอเดินทางไปชะอำอย่างเงี้ยขึ้นเหนือลงใต้แบบนี้ แล้วมันกลับบ้านดึกถึงไม่ได้ค้างคืนก็ตามมันก็เลยไปต่อไม่ไหวนะคะ มันมีดูดวงส่วนตัวเพื่อนๆด้วยนั่นเองนะ ก็ตอนนี้ค่ะมันกลับมาสู่ภาวะปกติแล้วแม่หมอจะพยายามทำให้นะเพื่อนๆนะ บ๊ายบายค่ะ